ทำนายดวงจากวันที่เกิดนะคะ เกิดวันที่ 19 พฤษภาคม จากวันที่เกิดเป็นคนคิดมาก คิดเยอะ คิดหน้า คิดหลัง เป็นคนขี้เบื่อง่ายนะคะ บางครั้งก็ค่อนข้างเอาแต่ใจตนเอง บางครั้งก็รู้สึกง้องแง้งแบบไร้เหตุผลนะคะ เป็นคนปากตรง แต่ค่อนข้างจะคิดก่อนพูดเสมอ อย่าพูดสาปแช่งใครนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นไปตามคำพูด ลักษณะลายมือ เจ้าของลายมือมีรูปลัคกี้เอ็ม คือเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการหมุนเวียนด้านการเงิน หมุนเงินได้ดี ถึงจะมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินหลายอย่าง แต่ก็สามารถหมุนเวียนได้เสมอ และกว่าจะได้อะไรมาก็ต้องอดทนและขยัน ข้อเสียของเจ้าของลายมือนะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปโซ่ที่เส้นชีวิต เส้นสมอง และเส้นหัวใจ เป็นคนคิดมาก วิตกกังวล ในเรื่องของชีวิต ความรัก และการตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาด เป็นคนอารมณ์อ่อนไหว ไม่ค่อยสมหวังกับเรื่องความรัก เป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว ด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องระบบอาหาร ท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นท้อง อารมณ์ปรวนแปร ต้องทานอาหารให้ตรงเวลา สรุปโดยรวมคือต้องรักษาสุขภาพตัวเอง จิตใจต้องหนักแน่น อย่าหวั่นไหวไปตามอารมณ์และความรู้สึก ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ใครที่สนใจดูลายมือให้ทักทางเพจ ส่งข้อความทางช่องทางทางแชท แล้วจะดูให้ตามลำดับคิวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ